รอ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  รอก่อนรอก่อนรอก่อนจอดนี่แหละล้อมหนึ่งล้อมหนึ่งล้อมหนึ่ง อะไร20เหรอคุณน่าจะประมาณอันละ20นะ เพราะว่ามันเห็นว่ามันแค่จีแล้วก็ไปโพได้เลยอ่ะมันเลยอันละ20คนมาขายที่เขาขายกันเป็นหมื่นเลยคุณ
Why?
หรอ
Because he an
มันเก็บได้เยอะไหม
And he always ignore me.
เห็นว่าเยอะนะ
โอ
มันจะเยอะก็ต่อเมื่อเอาไป
When I try to talk to him, they
อ๋อ
มันจะเบาลง
ignore.
อ๋อ
That's boring and I don't like it.
Why? โอเคงั้นเดี๋ยวเราต้องเข้าเมืองไปเอาของจีก่อน
He not ignore you. He's ignore.
No.
นี่คุณจะเอาที่จีใช่ไหมมาที่ผมมา
ไม่น้องด้วยไงหลายคน
มีผมมีอยู่มานี่มานี่
สามคนค่ะคุณ
No.
อุ้ยเอาแล้วคุณจะชกผมทำไมเนี่ย น้องคุณเป็นบ้าไงเนี่ย
เออ
เขาลืมฉีดยากันพิษสุนัขบ้ามาหรือเปล่าเนี่ยคุณเขาดูดุมากเลยนะ
ปล่อยค่ะจะแจ้ง
แต่จริงๆนะเราไม่อยากเห็นคุณโดนตีต่อหน้าเราเลยอะ
ดูแล้ว
แจ้งตำรวจจับ เมล
คุณเป่าเบอร์อะไรนะ
แจ้งตำรวจเลย
123
นี่จ้ะ
แป๊บนึง
แจ้งตำรวจเมลแจ้งตำรวจ
โอ้ยคนนึงก็พูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องอีกคนนึงก็ไปนี่ตามอีก
ใจเย็น
คุณดูที่ข้างหลังเขาวิ่งตามมาเนี่ยพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเนี่ยเต็มไปหมดเลย
โอเคเดี๋ยวเราไปจีเด็กให้
โอ้ยคุณเอาแล้วคุณชกผมทำไมเนี่ย โอ้ยพอแล้วคุณผมมีเรื่องอยู่ผมต้องใช้เลือด
ใจเย็นใจเย็น
ผมมีเรื่องอยู่ผมต้องใช้เลือด
แล้วคุณจะอุ้มพี่สาวทำไมคะเรียกไปดีๆก็ได้
อุ้มไปเอาของพวกยูนี่เป็นไรเนี่ย
เดินเดินเดินไปก็ได้ค่ะ
โอเคงั้นเราไปทำงานแล้ว
ก็ผมกลัวเขาเมื่อยอ่ะเกียร์
ไม่เป็นไร
ไอเกียร์
ฮะ
จัดการดิ
ใครอ่ะ
เด็กเองเนี่ย ชกพี่สามหมัดแล้วเนี่ย
อุ้ยอย่าไปชกพี่เฉินต้องใช้เลือด
แล้วเนี่ยคนห้อยจตุคามคนนี้ก็ชกพี่อีกหมัดหนึ่งเนี่ย
คนห้อยจตุคามคนไหนกันไม่เห็นอ่ะ
นี่ไงไม่เห็นแล้วเนี่ย
อ่า
หนักแล้ว
เฮ้ยเป็นไรเดี๋ยวเฮ้ย
พูดแล้วพูดสลัวไม่มีซับไตเติ้ลไงวะ
พี่เฉินผมมีอะไรจะบอก
เออว่าไง
พี่ดูที่ผมเอาให้พี่ดูดิ
เออไหน
คือแบบ very good อ่ะซื้อเลยไหม ปรับได้แบบทุกคนมี character เป็นของตัวเอง
ไอ้วุฒิได้ยินปะได้ยินพี่เฮ้ยเชี่ยตาแดง
ไปแล้วนะ
ผมไปเจอมาอีกแล้ว เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ไหนพี่ขอดูหน่อย
ก็ผมให้พี่ดูแล้ว
ในไหนอ๋อโอเครู้เรื่องคุณจะไปแล้วเหรอ
เปิดดูดิ
ใช่
แล้วรถคุณล่ะ
รถจอดอยู่ข้างนอก
โอเคได้ครับถ้าคุณคิดถึงคุณก็โทรมานะ
ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวยึดโทรศัพท์ไป
คุณถ้าเขายึดโทรศัพท์คุณก่อนจะยึดคุณพิมพ์ในทวิตเตอร์เดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์ไปให้
พี่เฉินเปิดดูดิ
โอเคปะ
คุณคิดดูแล้วกันว่า
พี่เฉินเปิดดูดิ
พยายามมากกว่ากัน
เออได้เดี๋ยวพี่เปิดดูโอเคไหมคุณ
พี่ไปเปิดในรถ
ถ้าคุณคิดถึงคุณก็พิมพ์ทวิตเตอร์นะ
พี่ไปเปิดในรถไอ้มังกรขึ้นรถไว้ก่อน
โอเค
พี่เปิดในรถ
พี่สาว
หืม
แค่ผู้ชายแหนมเนืองกันมากี่คนแล้ว
โอเคแป๊บนึงโอ้
Okay, why?
ไม่เห็นจะสำเร็จสักคนเลย
อะไรนะ
I upset.
แต่คุณไปตั้งใจทำงานแล้วนะไป
โอเค
ครับเดี๋ยวพี่คุยกัน
ระวังตัวด้วยนะ
จ้า
ยึด
พี่คุยกัน
โทรศัพท์
ไม่ต้องมายึดโทรศัพท์ โอ้ยอย่าชกผมต้องใช้เลือดผู้จบมาแล้วมั้งปัญหากูมาเลยไอ้เกียร์หลบดิ
Yeah.
ไอ้แทมินเดี๋ยวนี้พาคนมาตีพี่ถึงที่เลยเหรอ
พาคนมาตีพี่ ผมแหละเชื่อ ผมตามติดชีวิตมัน
ฮะ
<laughs> ดูมันพี่ไปตีคนเนี่ย
กูคิดว่าเดี๋ยวนี้มึงพาคนมาตีกูเลยเหรอ
โอ้ยผมไม่พามันมาตีพี่หรอกผมจะเคารพพี่
โอเคก็คิดว่าหักหลังกูซะแล้ว
แต่ ผมแค่อยากตามติดชีวิตหน่อย
เบอร์โทรศัพท์พี่24744
ผมมีแล้ว
มังกร
เบอร์พี่ไว้ตลอด
ชนรถมาดิชนรถมาดิ
เฮ้ยผมไปด้วย
ขึ้นมาขึ้นรถเกียร์ก็ได้
ไปด้วย
ไปขึ้นมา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 ให้เกียร์ไล่ชนมันชนมาดิมังกร
ผมพาทีมมาหาไอ้ทีผมไปหา
โหแล้วสู้ยากด้วยไม่ต้องรีบมันค่อยๆเบียดปัดให้มันแกว่งก็โอเคแล้ว
คายาพูนี่เพื่อนพี่ไปเลย
ไม่ไอ้เปียก
ไม่น่าใช่แล้วล่ะ
ไอ้เปียกข้าจะบวยเปียกคันนี้มันต้องเบรกเยอะๆมาก่อนเวลาเข้าโค้งอ่ะรถมันไหล
ครับผม
ต้องกดเหยียบเบรกย้ำๆย้ำๆเลยมันจะเลี้ยวแล้วมันจะเลี้ยวได้
เหมือนมันหนีแล้วนะเฮีย
ปล่อยมันเลยปล่อยมันเลย
เฮีย
เข้าเมืองพี่เจอแล้วมันกำลังขับเข้าเมืองโทนี่
ไม่มันอยู่ผม
อื้อหือ
อยู่ผมได้ยินเปล่า
ไอเกียร์ช่วยหน่อยอยู่กับเอตรงไหนอย่าเพิ่งลงจากรถนะรถพี่คว่ำอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
เออเนี่ยขึ้นรถผมมาแล้ว
มันขึ้นรถเองไปเหรอ
ขึ้นรถผมมาแล้วลงไม่ได้เลย
โอเคแล้วรอเจอไอ้ตู้
มาแล้วพี่ปวดนะมันปวดนะ
มาขึ้นรถไอ้โทนี่มา
ผม
โทนี่พี่ไม่เอาตู้แล้ว
มาผมก่อนมาผมก่อน
เอออยู่ตรงไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวตรงไป
โทรหาเกียร์ดิ เดี๋ยวพี่โทรหาพี่โทรเอง ขับไปจุด mark รอเกียร์
ฮะ
เกียร์ขับมาข้างคุกหาพี่หน่อยตอนนี้เลยเร็วๆมันอยู่บนรถโทนี่เดี๋ยวพี่จะเอาไปตรงริมน้ำ
โอเค
เออขับมาเดี๋ยวนี้เลย ไม่ต้องสนใจคันนี้คันนี้เราไม่เอาไปอีกคัน รอก่อนรอก่อนรอก่อนจอดนี่แหละล้อมหนึ่งล้อมหนึ่งล้อมหนึ่ง รอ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  มังกรเปลี่ยนคนขับ เดี๋ยวพี่จะระเบิดรถมาทิ้ง
เออได้มาได้ แถบนี้ไม่ได้มา แถบนี้ไม่ได้มา
เอาเลย ไทยบินขับหน่อยดิ ไทยบินขับดิ
เดี๋ยวจะพังอ่ะ
ขับไปก่อนขับไปก่อนขับก่อนขับดิ ไม่ระเบิดไหวเฮียเดี๋ยวกลับเดี๋ยวเอาเผา
ก็เต็มคันนี้รถผมเองอ่ะ
แล้วมึงให้มันยืมทำเฮียอะไรล่ะ
ก็ผมอยากดูมันผมตามติดชีวิตมันมา2 วันแล้ว
ก็ตีจริงๆ เฮียจริงให้รถมันแล้วกูต้องระเบิดรถมึงเนี่ยนะขวา
ขวา ขวาขวาขวา
จะด่ามึงยังไงดีเนี่ย มึงให้มันยืมรถมาล่ากูก็อยากดูชีวิตมันเนี่ยนะ เลยยำ
ให้ไปยืมตั้งแต่วันแล้ว
แล้วมึงไม่มาดูกูล่ะโอ้โหเฮียจริง
ไม่ไหนกันแล้ว
ขวา
เขา
กูรู้จะด่ามึงยังไงเลยเนี่ย
ก็ผมเหงาอ่ะพี่
มึงก็อยู่กับกูสิส้นตีน ไม่ใช่รถให้มันยืม เลยยำจริงๆแล้วมึงเนี่ย มึงแบบไหนเนี่ย แบบไหนเนี่ย
มันไม่มีรถโอฟาดมัน
มันไม่มีรถสงสารมัน ก็เลยเอารถให้มันยืมมาตีกู
มันไม่ตอนแรกมันไม่ได้ตีพี่ไงตอนแรกมันล่าพวกนู่นพวกสามจตุรเทพอะไรของพี่อะ
เหรอเหรอ
เมื่อวานผมไปกับมันมาผมโคตรมันเลย
เหรอเดี๋ยวเพิ่งจอดก่อนจอดก่อนไม่ต้องขึ้นไป เราขึ้นไป เออให้มันวิ่งไปมันวิ่งไปมันวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปอยากเล่นใช่ไหมไอสัตว์อยากเล่นใช่ไหม ไปเลยเฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถขึ้นมา
รถพังแล้ว
อ้าวรถพังแล้วซะด้วยเหรอ รถพังแล้วเหรอโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยมันขี่อีกโดนหัวอีกเจ็บแม่ พ่อตาย เออมาเชเต้ ไม่รู้แต่รถมันพังแล้วเข้าใจว่ารถมันพังแล้วป่ะมันไม่ลงไม่ได้ครับรถมันพังแล้วครับรถมันพังแล้วรถมันพังแล้วไม่ลงไม่ได้ มันต้องลงมันต้องลงรถมันพังแล้วรถมันพังแล้ว ไอ้เหี้ยมันต้องลงรถมันพัง รู้ว่าเดินสูงแต่รถมันพังดูปากนัชชานะคะรถมันพังไอ้เหี้ยเอ้ยกูรู้
ไอ้โทนี่
แม่งเอ้ย เลยยำเอ้ยคือกูรู้ว่าเนินมันสูงไอ้เหี้ยเอียงขนาดเนี้ยไม่รู้มั้ง แต่รถมันพัง เวนเอ้ย
กูพูดกับใครเนี่ยพูดกับกูเหรอ
ได้คุณพ่อไอ้เกียร์ มันลงรถกูไม่ได้อยู่แล้ว
หน้ารถแม่งทิ้งน้ำไว้
ได้อยู่แล้ว
แล้วเพื่อนมึงอะ
อุ้มสองคนได้
สี่มือสองคนยังวะ
แล้วจะขึ้นทำไมก็ตอนแรกเขาไม่รู้ว่ารถพังเข้าใจป่ะคือตอนแรกไม่มีใครรู้ว่ารถพังกะจะเอารถมันเอาไปทิ้งน้ำคือไม่มีใครรู้ว่ารถมันพัง
ไอ้นี่มันลงแน่ ไอ้ตัวเนี้ยมันอยากลงอยู่แล้ว
ถ้าผมอยากลงผมไม่ขึ้นมาหรอกครับ
เฮ้ย
ดี ถ้าได้อยู่รถไป
ไอ้น้องชายสู้ๆเว้ย
ลงไม่ได้
เป็นกำลังใจให้เสมอ
อุ้มสองดิ
ไม่ได้
อุ้มได้เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมทำให้ดู
เอ้ยอันนี้ไม่ต้องไม่เป็นไร
ใช่เหรอใช่เหรอ
มันอุ้มยังไงวะสองคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้า
เฮ้ย
ไม่เป็นไรมึงอยู่บนรถกูเดียวยาวเลยแหละ
พี่แทงวิธีเหี้ย
ไม่ได้อยู่แล้ว
พี่เหยินติดมือวะ
ไปติดแล้วไปไปไป
ร่วงอีกแล้ว
คือปัญหาต้องอธิบายละเอียดยันว่าผมขึ้นรถไปทำไมอ่ะไอสัตว์เอ้ยชีวิต เหนื่อยใจจริงๆเลยยำเอ้ย พี่โอเคไหมเนี่ยกูไม่โอเค พวกมึงอะโอเคปะเนี่ย เวเนย หมอนอนครับ เดี๋ยวผมจ่ายทีเดียวเลยสองคน
ครับ
ไอ้แทบิน ตามช่างไหมหน่อยดิ เออ
แล้ว
มันลงรถไม่ได้
เออให้มันอยู่เองมันอยู่เองอยู่กันอยู่เงี้ยไปเรื่อย เออดีอยู่เงี้ยแหละอยู่เงี้ยแหละ
แล้วเมื่อกี้ก็บอกแล้วว่ามันตั้งใจทิ้งไม่ให้เหงาก็จบแล้ว
มึงทุบกระจกเดี๋ยวกูดึงมึงออกมาจากกระจกเอง
ไอ้แทบินมึงบักอุ้มใช่ไหมมึงซวยนะไอ้ไปเอาจ้างช่างเอาซ่อมรถไปหน่อยแทบิน
เรียกแล้วรอเขามา
ไอ้เหี้ย
หมอครับนอนครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ต่อยแม่งตั้งหลายทีแม่งให้ทีเดียวเท่านั้นแหละไอ้เฮีย
เออมันเป็นเนินนะไอ้เหี้ยเนินนรก
ต่อยไป
กระเป๋า102ครับ
ครับทั้งหมดเท่าไหร่หมอ
1,000ครับ
โอนแล้วครับ
เอาละครับ
อย่าไปคนเดียวกูเป็นห่วง มาบอกมึงโง่ในฉายเดียว เหี้ย ไอ้เกียร์เอาหายเกียร์ไม่เอาหายหรอกเกียร์น่าจะเอาไปทิ้งน้ำครับผมว่าเกียร์น่าจะเอาไปทิ้งน้ำครับ โทรหาเมื่อกัน ฮัลโหลเกียร์เป็นไงบ้างวะ
ว่าไงสิ
อยู่ไหนอะ
อ๋ออยู่บนรถพี่
อยู่รถเหรอ
ฮะ
ทำอะไร
พาชมเมืองอยู่
อ๋อเออดีดีดีพาชมเมืองซะหน่อยเออพาชมเมืองซะหน่อย
พาชมเมืองอยู่
เออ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 
โอเค
ได้ได้ ให้แม่งเสียเวลาหน่อยสัตว์ว่างนักไอ้เหี้ย ว่างนักเออว่างนักพาแม่งเล่นซะหน่อย เออสงสัยต้องไปเอาลงน้ำแล้วว่ะการมันมีปัญหาเรื่องบั๊กครับ ใช่เพราะว่ามาคืออย่างของผมคือผมทิ้งตรงปลายขอบแต่คือเหมือนกับว่าพอของมังกรเหมือนว่ายลงไปลึกเกินมั้งแล้วค่อยทิ้งอ่ะมันเด้งขึ้นมาก่อน มันเด้งขึ้นมาก่อนพอดี ลึกไปหน่อย ต้องมาแล้ววะ
เขากดมาที่ใหม่ละ
ว่าไอ้เกียร์
ฮัลโหลอยู่ไหนอะ
อยู่โรงพยาบาล
บ้านไหน
โรงพยาบาลทะเลทราย
โอเคเดี๋ยวไปหา
อ่าฮะ
ไม่เดี๋ยวลากหายเดี๋ยวงองแงให้มันเล่นก่อน
เออตามนั้นแหละ
โอเค
ทำเสียเวลานิดหน่อยพอ
ก็ให้ก็ไปทิ้งอ่ะหมอหาเจอไม่เจอเรื่องหมอแล้ว
อยู่ในโรงพยาบาล
หมอครับเต็มแล้ว หายดีแล้วครับ
ครับ
มาผมเสร็จแล้วเหมือนกัน
โอเคครับ
ขอบคุณครับ ไป
ครับผม
เมื่อก่อนไอ้เนิร์ดมันอยู่ไหนอะ
เนิร์ดอยู่แลนด์มาร์คครับ
แถวๆเนี้ยแถว
โอเคเนิร์ดอยู่แลนด์มาร์คโอเค
ไปซ่อมแล้วให้คนมาขับไปก็ได้
มีกล่องไหมครับ
ชายเบนมีกล่องปะ
ฮะไม่มีพี่
กล่องอยู่ที่ตู้อ่ะช่างขึ้นรถผมไปเอากล่องไหมไอเกียร์ให้เขาซ่อมเลยทีเดียวเกียร์ให้เขาซ่อมเลยทีเดียวเดี๋ยวไปเอากล่องที่ตู้กับพี่เลยเดี๋ยวพี่ใจเดียว
เละเลยดูดิ
เดี๋ยวไปเอานี่ทีเดียว
เป็นนอนสักหน่อยได้ไหม
ไม่ดิไปนอนเดี๋ยวรอ
โดนไปทีหนึ่ง
เออรอไปเลย มึงนี่นะไอเด็กเวร
แต่โดนมากเลยนะพูดแล้วก็ไม่เชื่อ
เฮี้ยจริงนะไอสูตรให้เขายืมรถแล้วเพราะอยากตามดูเลยเฮี้ยจริง
ฮัลโหล
ว่ามันเอารถใครมาวะไอสัตว์
ซนจริง
เออซนชิบหาย
กับตันมาซ่อมแล้ว
ไม่หมายถึงพี่อะซนจริง
ไม่พี่เอารถมาไปทิ้ง
ปล่อยแม่งทิ้งไป
เฮ้ยแต่จริงก็เอาช่างไปซ่อมรถไปทิ้งดีกว่าวะ
ปล่อยแม่งทิ้งจบเลยตรงนี้
ไอเอาไอ้นี่ไปดีกว่าไปเอาช่างซ่อมดีกว่า ทิ้งแม่งหมดไอ้เหี้ยนี่ใส่เสียสันดานเสียไอ้เด็กเวรเนี่ย
ไอ้รถสีดำของผมไม่สีม่วง
ไม่เดี๋ยวผมโอนตังค์ให้ค่าเผา
นี่
เฮ้ยไอ้จริงเหรอเฮ้ยเอาดิ
กูให้ช่างไปซ่อมแล้วกูให้ช่างไปซ่อมแล้ว
เฮ้ยมึงบอกว่ามึงไอ้นี่แล้วดิบอกว่ามึงโดนกูเอาไปทิ้งแล้วดิเวน
ระเบิดรถไปทิ้งไปเอ้ยระเบิดไปแล้วไม่เหรอคันนั้นนะ
เออบอกเออระเบิดไปแล้วกูระเบิดไปแล้วพี่ระเบิดไปแล้ว
ไม่คันดำระเบิดไปแล้วจริงคันดำมาระเบิด
2,500
ชมพูไม่ได้ระเบิด
ไอ้ชายมี2,500
2,500
2,500
เออแต่คันดำระเบิดจริง
คันระเบิดไปแล้ว2,500
อันนี้
เรียบร้อย
เร็วๆ2,500
2,500
2,500
เพลงเขาเอเลี่ยน
ถูก
เออเก็บตังค์กัน2,500
เราต้องบิ้วอารมณ์นะ
รถมึงระเบิดไปแล้ว2,500ไปเก็บ
ไอ้เรียกจะให้กูใช่ไหม2,500
ได้
มึงก็รู้ที่นี่เป็นไง
ผมเป็นคนทำไปฟังผมต้องรับผิดชอบ
ยันแค่
นี่แหละที่กูชอบเนี่ย
ช่างทั้งหมดเท่าไหร่ครับมีกล่องนะเดี๋ยวเราที่ตู้
1,000ครับ2,000กระเป๋าหนึ่งครับ
นี่ครับ
กับตามไปซ่อมรถหัวเนี่ย
เอากล่องเก็บกล่องงั้นเอากล่องไว้กับพี่แทนนะ
ไม่เดี๋ยวไปได้ครับเดี๋ยวผมเอากล่องไว้ที่แทนบินให้3กล่องเนาะ
สองกล่องครับ
ไปตู้ก่อนเกียร์
โอเค
เฮ้ยถ้างั้นเวลานี้เดี๋ยวพี่ว่าเดี๋ยวตามเบฟตีอาวุธเลยดีกว่า เพราะเหี้ยมันติดอยู่บนรถอยู่แล้วด้วย ไม่ต้องพามันลงรถแล้วก็ปล่อยเหี้ยเปียกลงมา
แล้วไอ้เปียวไปไหนอะพี่
เดี๋ยวมันก็มา อ๋อ มันเอาไปทิ้ง
ทิ้งไหนทิ้งน้ำเหรอ
เติมน้ำมันก่อนไอ้สัตว์ มังกรเติมน้ำมันในนี่ด้วยนะ ในถังนะ
ได้ครับ เต็มแล้วครับ